เพื่อนผมเพื่อนผมรู้สึกอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นห่วงเพื่อน โบกซาวเอื้อยโบกซาวจัดมาด้วย โบกซาว รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวด้วยความเป็นห่วงก็เลยต้องพามาคลินิกนะครับ มาฉีดยานะครับรู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวอ้าวเออ นี่ครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับกำลังใจอ้าวอีมาสมิงครับเนี่ยปิดบ่แก่มันเหนื่อยคนบ่เคยมันเมากินบ่เศร้ามันหักอยากบ่อยากกะแบ่งสู้กันกินเอาจวด จวดเออ เพิ่มพลังเอ้ย นี่นะนี่นี่
Yeah.
นี่ครั่นเนื้อครั่นตัวเลยมามาฉีดยา สีผ้าไปจวด สงสัยอาการสีลงแดง เพื่อนรักผมเออมา เศร้าบาท จวดมายิ้มบอกกับที่นี่มาออกไหนมาเออมึงนี่กับมาได้ใส่อีกครับเอาเอานางรถมานำ
มา
เออจากสกลนครมึงมีมองไป เขาก็เลยเอามานอนน้ำอยู่บ้านน้ำเออมามาหางานเห็นมาหาเจ้านี่มันวะ มึงมีเครื่องอาบน้ำหรอบ่
นี่ครับ
ยาสระผมสบู่มีอะไรยังแปรงสีฟันมีอะไรยังแต่มึงมีไอซีซื้อให้
นี่ครับ นี่ครับ
มีอยู่เป็นบ่
ครับผม
มึงซื้อเหรียญสักอย่าง
ชื่อออฟครับ
ออบเนาะไอเป็นกำลังใจมึงเด้อ
ครับผม
เออมาพี่บูนบ้านกูมาบูนบ้านกูกูบ่ทิมดอกนะเจอขอแค่เจออยู่ได้ก็คืออยู่อยู่ไม่ได้ก็คือหนี
ครับผม
เบื้องต้นก็คือให้กำลังใจนะให้ที่พักที่อยู่ที่กินที่นอนนะคอยตั้งหลักใส่ความคิดถ้าจะโบยบินก็ไป
ครับผม ครับ
ตามนั่นละแต่เบื้องต้นมา มีแล้วเนาะ
ครับนี่ครับ
อ่ะมาเฮ้ย เฮ้ย อัพ อ่ะ ร้านนี้ตำนานผมครับร้านนี้คือจวดพี่น้องจวดนะครับร้านนี้ตำนานตอนนี้เพิ่นขยายกิจการเติบโต อ่าอ๋อเป็นห้องแอร์เรียบร้อยนะครับร้านนี้ตำนานร้านเจ๊ปุ๋งในตำนานมาเออเพื่อนผมเพื่อนผม รู้สึกอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเป็นห่วงเพื่อน โบกซาวเอื้อยโบกซาวจัดมาด้วย โบกซาว รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวด้วยความเป็นห่วงก็เลยต้องพามาคลินิกนะครับ มาฉีดยานะครับรู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวอ้าวเออ นี่ครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับกำลังใจอ้าวอีมาสมิงครับเนี่ยปิดบ่แก่มันเหนื่อยคนบ่เคยมันเมากินบ่เศร้ามันหักอยากบ่อยากกะแบ่งสู้กันกินเอาจวด จวดเออ เพิ่มพลังเอ้ย นี่นะนี่นี่
Yeah.
นี่ครั่นเนื้อครั่นตัวเลยมามาฉีดยา เออเอาอย่างนี้วะ นะ เป็นไหนซื้อหรือยังซื้อหรือยัง ซื้อหรือยัง
นี่
ภาพยำไง นี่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 อัพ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 นี่ครับแก้ม ไม่ไม่ กูก็เมื่อยนี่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  เอาดิ สมหมูสมหมู นะครับแก้มเอา นี่เอาตัด ตัดที่ละปอก เฮ้ยเอาน้ำอย่างนี้บ่เฮ้ยมาโคกนี่ละมา เออ เอา แกะเดี๋ยวจะตัดให้ เอา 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 เออเข้ากันดีเป็นยังเป็นบ่ โอเคไหม โอ้เยี่ยมไหม เยี่ยมไหมเยี่ยม
เยี่ยม
เฮ้ยมึงเอาน้ำที่ละไปขอไปเอาน้ำ